สวัสดีครับ หลังจากที่น้องๆนักศึกษาเรียนหัวข้อ Pathology of Pericardium เรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราก็จะมาสรุป Classification ของ Pericarditis กันนะครับ เนื้อหาอาจดูเยอะจนลายตา สูดหายใจลึกๆ แล้วตามพี่มา ในทางคลินิก เราแบ่ง Pericarditis ออกเป็น สาม กลุ่มใหญ่ๆ ตาม time of presentation และ duration คือ acute subacute และ chronic pericarditis โดย acute pericarditis มีนิยามว่าผู้ป่วยมีอาการมาน้อยกว่า หก week chronic pericarditis มีอาการมามากกว่า หก เดือน ส่วน subacute อยู่ตรงกลาง คือมี symptom มานานระหว่าง หก สัปดาห์ถึง หก เดือน อย่างไรก็ตาม ในทาง morphology นั้น เราจะแบ่งออกเป็น acute กับ chronic pericarditis มาดู acute pericarditis กันก่อน ก็คือ สี่ ชนิดนี้ครับ acute pericarditis นั้นนะพบได้บ่อยกว่า chronic pericarditis เนาะ ชนิดแรกครับ serous pericarditis ประกอบด้วย accumulation ของ serous fluid กับ pericardial inflammation ดังนั้น serous fluid ในโรคนี้จึงมีคุณสมบัติค่อนมาทาง exudate สาเหตุที่พบได้บ่อยได้แก่ viral infection เช่น Coxsackie virus หรือ early stage ของ tuberculous pericarditis หรือ pericardial involvement โดย malignant neoplasm ก็อาจ manifest เป็น serous pericarditis ได้ แต่พบได้ไม่บ่อยนะครับ พี่จึงแรงเงาไว้เป็นสีเทาๆ ลักษณะทาง histology พบว่าจะมี inflammatory cells ได้แก่ neutrophil lymphocyte และ histiocyte infiltrate ใน pericardial surface ชนิดที่ สอง ครับ fibrinous pericarditis เป็น pericarditis ชนิดที่พบได้บ่อยที่สุด กรณีที่มี serous fluid ปนกับไฟบรินด้วยก็เรียก serofibrinous pericarditis สาเหตุได้แก่ภาวะ uremia หรือการที่ผู้ป่วยมีระดับของยูเรียในเลือดสูง พบในผู้ป่วยไตวายเรื้อรัง หรือพบตามหลัง myocardial infarction เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Dressler syndrome พบได้ใน rheumatic fever พบใน systemic disease เช่นโรค systemic lupus erythematosus หรือ rheumatoid arthritis เป็นต้น ลักษณะทาง pathology จะพบ pericardial surface ขรุขระ เพราะปกคลุมด้วย shaggy fibrinous exudate ครับ ซึ่งเป็น amorphous eosinophilic material ปนกับเม็ดเลือดขาว มองด้วยตาเปล่าคล้ายขนมปังทาเนยสดครับ หรือที่เรียกว่า bread and butter การที่ pericardial surface มันขรุขระเหนียวเหนียวหนืดหนืดแบบนี้นะครับ เมื่อตรวจร่างกายเราจะได้ยินเสียงที่เรียกว่า pericardial friction rub ชนิดที่ สาม purulent หรือ suppurative pericarditis กรณีที่มีไฟบรินปนด้วยก็จะเรียก fibrinopurulent pericarditis ครับคำว่า purulent หรือ suppurative หมายถึงหนอง ดังนั้นสาเหตุหลักๆของ type นี้ก็คือ pyogenic bacteria ได้แก่ Staphylococci Streptococci และ Pneumococci เชื้ออื่นๆ เช่น fungus หรือ parasite พบเป็นสาเหตุได้แต่น้อยมาก ซึ่ง infection จากตำแหน่งอื่นครับ สามารถ spread มาที่ pericardium ได้โดย หนึ่ง direct extension จากการอักเสบของอวัยวะข้างเคียง สอง แพร่มาทางกระแสเลือด สาม กระจายมาทางน้ำเหลือง และ สี่ มี direct implant ที่ pericardium ครับ ยกตัวอย่างเช่นระหว่างการผ่าตัดเป็นต้น ลักษณะทาง histology ก็ไม่ซับซ้อนอะไรครับ pericardium คลุมด้วย purulent exudate จริงๆ อยากให้สังเกตนะครับว่า morphology ตั้งแต่ serous fibrinous และ purulent เนี่ย มันเป็นสเปกตรัมของ acute pericarditis จากที่ไม่มีไฟบรินครับ มีไฟบริน แล้วก็มีneutrophil กับ necrotic debris จนเรียก purulent นั่นเอง หลักการเดียวกันครับ hemorrhagic pericarditis หมายถึง pericarditis ที่มีเลือดออกปนกับ exudate ชนิดใดชนิดหนึ่งของ acute pericarditis สาม ชนิดที่กล่าวมา ก็คือเป็น inflammation บวกกับ hemorrhage นั่นเอง สาเหตุของโรคนี้ได้แก่ neoplasm ลุกลามบริเวณ pericardium โดยเฉพาะ malignant tumor ครับ ก็จะเกิดหรือเกิดจาก severe acute infection เป็นต้น ตอนนี้เราก็รู้จัก acute pericarditis ครบทุกชนิดแล้วนะครับ สำหรับ chronic pericarditis นั้นก็เกิดจาก acute pericarditis มีการ progress มานั่นเอง หลักการคือถ้ามี inflammatory exudate ปริมาณน้อย หรือการรักษา acute pericarditis นั้นได้ผล exudate ใน fibrinous หรือ serofibrinous pericarditis ก็จะเกิด resorption จนหายไปได้ แต่ถ้า fibrinous exudate มีปริมาณมากเกินไป หรือมีเนื้อตายปริมาณมากนะครับ เช่นใน purulent pericarditis ก็จะเกิดการ healing แบบที่มีการสะสมของคอลลาเจนมากขึ้น กลายเป็นเนื้อเยื่อพังผืดหรือ fibrous adhesion ยึดระหว่าง visceral และ parietal pericardium ไว้ด้วยกัน เรียกกระบวนการนี้ว่า organization และ turn เป็น chronic pericarditis ในที่สุด Chronic pericarditis เองก็มีหลายชนิดครับ มาดูไปพร้อมๆกัน ชนิดแรก Chronic effusive pericarditis เกิดขึ้นเมื่อมี inflammatory fluid ค่อยๆ accumulate ใน pericardial cavity ครับ เป็นมานานกว่า หก เดือน เคสส่วนใหญ่จะไม่ทราบสาเหตุ ส่วนเคสที่หาสาเหตุได้ พบว่าเกิดจาก etiology ใด ๆ ที่เรากล่าวมาทั้งหมดใน acute pericarditis นั่นเอง ชนิดที่ สอง chronic adhesive pericarditis เป็น condition ที่เกิดจาก organization หรือมี healing by formation of fibrous adhesion ของ pericardium ตามหลัง acute pericarditis ชนิดใด ๆ ก็ตาม fibrous adhesion ที่ยึดเกาะระหว่าง parietal กับ visceral pericardium นี้นะครับทำให้เกิดการอุดตันของ pericardial cavity ได้ บางครั้ง fibrous adhesion อาจมี extension ไปยึดติดกับ mediastinum หรือ structure ข้างเคียงได้ เรียกว่าเกิด adhesive mediastinopericarditis Chronic adhesive pericarditis แตกต่างจาก chronic constrictive pericarditis ตรงที่ obliteration ของโรคนี้ยังไม่ทำให้เกิด pumping function ของ heart เนี่ยเสียไป และหัวใจน่ะจะมี hypertrophy หรือ dilatation ได้ ชนิดที่ สาม chronic constrictive pericarditis เป็น rare disease และส่วนใหญ่ไม่ทราบสาเหตุครับ อย่างไรก็ตาม พบว่า chronic constrictive pericarditis น่าจะ progress มาจาก purulent หรือ caseous pericarditis หรือเกิดตามหลังภาวะบางอย่าง เช่น hemopericardium หรือในผู้ป่วยที่ได้รับการฉายรังสีรักษาบริเวณ mediastinum เป็นต้น ทำให้เราเชื่อว่าโรคนี้เป็นผลจาก exuberant healing response นะครับ ตามหลัง acute pericardial injury พยาธิสภาพของ constrictive pericarditis จะพบ obliteration ของ pericardial space โดย visceral กับ parietal layer จะมา fuse กันครับ เป็น dense rigid mass of fibrous หรือ fibrocalcific tissue การที่หัวใจถูก enclose อยู่จน rigid แบบนี้ครับทำให้มันไม่สามารถจะเกิด dilatation ใน diastole ได้ แต่หัวใจเนี่ยจะมีขนาดปกติหรือเล็กกว่าปกติครับ รวมถึงไม่มี cardiac hypertrophy และ dilatation Constrictive pericarditis เป็นโรคที่วินิจฉัยได้ยาก และมักมี clinical presentation หลาย ๆ อย่าง overlap กับ restrictive cardiomyopathy หรือ cardiac tamponade นะครับ รูปนี้คือ chronic adhesive pericarditis รูป B ด้านขวามือนี้คือ chronic constrictive pericarditis นะครับ จะเห็นว่าหัวใจมีขนาดเล็กกว่า Chronic pericarditis ชนิดสุดท้าย caseous pericarditis เป็น chronic pericarditis ที่มีสาเหตุ most common คือ Mycobacterium tuberculosis infection หรืออาจเกิดจาก fungus บางชนิด ซึ่งเทคนิคการย้อมพิเศษทางพยาธิวิทยาจะมีบทบาทในการ identify ตัวเชื้อ ลักษณะทาง histology จะพบ granulomatous inflammation ร่วมกับ caseous necrosis อาจพบหรือไม่พบ Langhans multinucleated giant cell นะครับ Exudate จะมีสีค่อนข้างขาวขุ่น คล้ายชีส หรือมีเลือดปะปนก็ได้ เนื่องจาก Mycobacterium เนี่ยก็เป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่งนะครับ ดังนั้น pathogenesis ของโรคอาจเกิดจาก direct extension จากทิชชูรอบๆ หรือมาด้วย lymphatic spread เป็นต้น แม้ว่า caseous pericarditis โดยตัวมันเองก็เป็น chronic pericarditis อยู่แล้วเนาะ มันยังสามารถ progress ต่อครับ ผ่านกระบวนการ organization กลายเป็น chronic constrictive pericarditis ได้ สรุปกลุ่ม chronic pericarditis นะครับ pericarditis ไม่ว่าจะมี morphology แบบไหน ถ้ามีอาการนานกว่า หก เดือน แล้วไม่มี organization หรือไม่มี fibrous adhesion เกิดขึ้น เรียกว่า chronic effusive pericarditis ถ้ามี fibrous adhesion เกิดขึ้น ซึ่งมักจะเป็นกลุ่มที่มี fibrinous exudate หรือหรือก็คือ fibrinous purulent hemorrhagic นั่นเหล่านั้นนะครับ และไม่กระทบต่อ heart function จะเรียกว่า chronic adhesive pericarditis ถ้ากรณี dense fibrous thickening with calcification ของ pericardium และมี disturbance ของ heart function เช่น limitation ของ diastolic filling จะเรียกว่า chronic constrictive pericarditis คำถาม chronic effusive pericarditis กับ chronic adhesive pericarditis สามารถ progress ไปเป็น chronic constrictive pericarditis ได้ไหม คำตอบคือได้ และมีชื่อเรียกให้ละเอียดขึ้นว่า effusive constrictive กับ adhesive constrictive pericarditis ตามลำดับครับ ทั้งนี้ tuberculous pericarditis กับ purulent pericarditis ในเนี่ยใน textbook เขาบอกว่าเป็น preceding cause ของ constrictive pericarditis แสดงว่าทั้งสองรอยโรคนี้อาจ turn ไปเป็น chronic constrictive pericarditis ได้โดยผ่านระยะ adhesive form แบบสั้นๆนะ ทิ้งท้ายสักเล็กน้อยเกี่ยวกับ constrictive pericarditis นอกเหนือจาก effusive constrictive กับ adhesive constrictive ซึ่งเป็น chronic form แล้ว constrictive pericarditis ก็มี acute inflammatory form ด้วยนะครับ Morphology และ sign and symptom เหมือนกับ chronic form ทุกอย่าง เพียงแต่ผู้ป่วยจะแสดงอาการภายในเวลาไม่กี่วันหรือไม่กี่เดือนตามหลัง preceding cause เช่น ผู้ป่วยที่ develop constrictive pericarditis ตามหลัง cardiac surgery เป็นต้น ก็ขอจบคลิปสั้นๆ เกี่ยวกับ classification ของ pericarditis แต่เพียงเท่านี้ครับ รายละเอียดเกี่ยวกับ pericardial disease อื่นๆ น้องสามารถศึกษาได้จากวิดีโอคลิปการบรรยายตัวเต็มนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนพาโถ สวัสดีครับ